ทำอะไรอ่ะ
ตำข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่ว
เออ
เออ อันนั้นแกบ
ฮาลัมโอ้ยแก่ตอนไหน
โอ้ โมเมนแกบ
อ้ำอ้ำลำ
ห้ำรำอ่อนนะจ๊ะ จะมาทำปลาร้า
ลำอ่อน
เออนี่อันนี้หมักเกลือเรียบร้อย
แดงจริงคือ อ่า
โอ้โห แดงตูแดงงามคือยัง อันนี้แยกออก อันนี้มีไข่นะทุกคน
อะไรนะ อะไรนะ
คลุกใส่กับ ลำอ่อนกับข้าวคั่วนะนี่
หอม
นี่ ส่วนหนึ่งนะทุกคน โอ้งามคัก อันนี้ ปลาปลาเขื่อนลำปาวนะจ๊ะกาฬสินธุ์จ้า คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ได้เวลาเอาน้องเข้าไหนะจ๊ะ
ปลาไฮแล้ว เต็มปลาไฮแล้ว
ต่อไปก็เป็นปลาไหไม่ใช่ปลาร้านะจ๊ะ นี่จะตัวใหญ่ๆ ไข่ไข่ สุดยอด ปลาร้า
ปลาร้ามาจบ
ปลาร้าปลาร้าเขื่อนลำปาว